กลับมาที่
อืม
สามสิบเจ็ด ศพหนองบัวลำพูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะถอดบทเรียน
ใช่ค่ะ
อยากจะตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าสติค่ะลูก
ค่ะ
สติค่ะลูก
อืม
คือเรื่องของเรื่องนะ หลังโศกนาฏกรรม หลังความสูญเสีย
อืม
มันก็มีปัญหาเล็กๆอยู่ปัญหาหนึ่ง จะว่าเล็กมันก็ไม่เล็กเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียว
ค่ะ อืม เป็นดราม่า
แม่ของหมู่ปัญญา หมู่ปัญญามือปืนนั่นแหละ
ค่ะ อืม
มือฆ่านั่นแหละ
ค่ะ
แม่ของหมู่ปัญญาเนี่ย
อืม
อายุเยอะแล้วล่ะ มันก็เสียใจอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ อืม
เสียใจหลายประการด้วยกันนะครับ
กับ ที่ลูกตัวเองทำแบบนั้น อืม
เสียใจที่สูญเสียลูกด้วย และก็เสียใจที่ลูกไปทำอย่างนั้นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ปัญหาของแม่หมู่ปัญญาก็คือหาที่เผาศพลูกชายไม่ได้
อืม
ชุมชนเขาก็ยังมีความรู้สึกรู้สานะ
เขารังเกียจเลย เขาบอกเลยไม่ให้มาเผาร่วมกันที่วัดในพื้นที่ในชุมชน อืม
คือครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเลย มีข่าวกระจายกันออกไปว่าเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยค่ะ
วัดศรีอุทัยก็อยู่ในอบต.อุทัยสวรรค์นั่นแหละ
ใช่ค่ะ อืม
ยอมที่จะเผาศพให้
ค่ะ
แต่ขอดึงจังหวะไว้นิดนึง เผาศพผู้สูญเสียในชุมชนให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเผาศพหมู่ปัญญา
อืม ค่ะ
ทันทีที่ข่าวนี้กระจายกันออกไป
รู้ถึงคนในพื้นที่
ทันทีที่ข่าวนี้กระจายกันไปในโซเชียลมีเดียทัวร์ก็ลงไปที่วัด
เขาไม่ยอม
ทัวร์ก็ลงไปที่เจ้าอาวาส
ไม่ยอมบอกเลยว่าไม่ให้รับ อืม
ไม่ให้เผาศพของหมู่ปัญญา
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น
ครั้งแรกเลย แม่ของหมู่ปัญญานี่น้ำตานองหน้าเลยนะ
อืม ใช่
หาที่เผาศพลูกชายไม่ได้อะ
นั่นแหละ เรื่องใหญ่เหมือนกันนะสำหรับคนเป็นแม่ เรื่องลูกก็ส่วนหนึ่ง
แต่ตอนนี้จบแล้ว ไปได้วัดแถวแถวจังหวัดอุดรธานี
อืม ใช่ค่ะ วัดใหม่หนองหินนะคะ
แถวแถวอุดร
อำเภอ มาดีใช่ อำเภอเมืองนะคะ
โอเค
จังหวัดอุดรธานีก็จบเผาไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมา
แต่สิ่งที่น่าจะถอดเป็นบทเรียนนะ ก็คืออดีตมหา
ค่ะ
อดีตมหาภวัน
ค่ะ ไพรวัลย์ วรรณบุตร ตอนนี้เขาใช้ชื่อ Facebook ไพรวัลย์ วรรณบุตร อืม
จริงๆเนี่ย
มาให้สติ
เอ่อเอ่อเธอประสงค์จะให้ใครต่อใครเรียกเธอว่าแพรรี่
อ่ะ แพรรี่
แพรรี่ก็คือไพวันนั่นแหละ
ใช่ค่ะ แต่ชื่อเฟซเธอใช้ไพวันค่ะ ถ้าเป็นแพรรี่เดี๋ยวจะอ่านชื่อนั้นเลยค่ะ
ด้วยความเป็นอดีตมหา
ค่ะ
หลักคิดก็ยังใช้ได้ก็ยังคมคายนะ
ใช่ ยังชัดเจนอยู่ มีจุดยืนที่ชัดเจน
ทิศไพวัน อดีตมหาไพวัน
ค่ะ
หรือคุณแพรรี่แล้วแต่จะเรียกก็ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ของไพวัลย์ วรรณบุตรในเชิงของการดึงสติผู้คน
ให้สติ ใช่
สะกิดสังคมแรงๆตรงๆนิดนึง
ค่ะ
สติค่ะลูก
ค่ะ
นะ
ข้อความดังต่อไปนี้
ว่า
มีอีกเรื่องที่ดิฉันอยากฝากและร่วมแชร์มุมมองนะคะ คือเรื่องการเผาศพของฆาตกร ดิฉันอยากฝากชวนให้แยกแยะว่า ถ้าวัดหรือพระท่านจะรับเผาก็เป็นกิจทางศาสนาของพระท่าน ไม่ควรมีใครเอาดราม่าไปลงกับวัดนะคะ และไม่ต้องห่วงนะคะว่าการทำพิธีกรรมใดๆทางศาสนาจะมีส่วนในการล้างบาปหรือสร้างบุญอะไรให้กับฆาตกรที่ตายไปแล้ว มันทำไม่ได้แน่นอนค่ะ สุทธิอสุทธิปัจจัตตังดีเลวเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นละค่ะ การเผาอย่างมากก็ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ต้องลำบากใจในการเก็บรักษาศพซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน
อันนี้ก็จริง
จริงนะเจ้าหน้าที่มันเป็นภาระเจ้าหน้าที่ถูกไหม
จริง จริง
อ่ะต่อส่วนมาตรการทางสังคมการประณามหรืออะไรต่างๆชาวบ้านก็สามารถที่จะแสดงออกและกระทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะคือไม่ไปร่วมพิธีไม่รับรู้ไม่เห็นใจเรียกว่าไม่เผาผีแบบนี้ทำได้ค่ะ เรื่องนี้ดิฉันอยากฝากไว้ พระก็เหมือนหมอนั่นแหละค่ะน่าเห็นใจเป็นหมอใครเจ็บมาก็ต้องรักษาไว้ก่อนเป็นพระใครตายมาก็ต้องสวดมนต์ต้องเผาให้
ถูกต้องสติค่ะลูกสรุป
ค่ะ
นะ
ฝากสติ
แยกแยะกันนิดหนึ่ง
อืม
แต่สุดท้ายนะแต่สุดท้ายนะเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยก็บอกว่าไม่ได้เผาที่วัดศรีอุทัย
ค่ะ
สุดท้ายนะแม่ของหมู่ปัญญาไปได้
วัดที่อุดรแทน
ไปได้วัดเผาที่จังหวัดอุดรธานี
ก็ไปจบตรงนั้น
ก็ไปจบไปจอดป้ายก็เผากันเรียบร้อยแล้วล่ะ
เผาเรียบร้อยเมื่อวันที่แปดค่ะเก็บอัฐิไปวันที่เก้าที่ผ่านมาแล้วค่ะ
นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สังคม ควรจะหยิบมาคิด อย่าปล่อยผ่าน
ใช่ค่ะอย่างน้อยก็เตือนมีคนมาฉุดลังให้เราได้มีสติถ้าเกิดเคสอื่นๆขึ้นจะได้แบบดึงสติกลับมาได้นะคะ
โอเค